ไทเกอร์ ทำไมเธอจึงตัดสินใจบวชล่ะ
คือผมอยากเรียนรู้และฝึกจิตใจให้สงบครับ
ดีมาก การบวชในพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงแค่การศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่มีทั้งการเผยแผ่และปฏิบัติธรรมะ ตามที่ได้เล่าเรียนมา
ครับผม การเรียนรู้และปฏิบัติทำให้ผมเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น การบวชเข้ามาในพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงแค่การศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่มีทั้งการเผยแผ่และปฏิบัติด้วย ต่อจากนี้เธอก็ต้องศึกษาธรรมะและพระวินัย เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเธอ และนำไปเผยแพร่แก่คนที่ยังไม่รู้ คนที่ยังไม่เข้าใจในธรรมะ ความเข้าใจในธรรมะและพระวินัย จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้เธอมีชีวิตที่สงบสุขและเจริญมากยิ่งขึ้น
มืออยู่กลางหน้าอก
นัตถิปัญญาสมาอาภา เป็นคำบาลีที่แปลว่า แสงสว่างใด เสมอด้วยปัญญาไม่มี หรืออีกนัยหนึ่งคือ ไม่มีแสงสว่างใดที่จะเทียบได้กับปัญญา ความหมายของธรรมะข้อนี้คือ ปัญญาหรือความรู้แจ้งเห็นจริง เป็นสิ่งที่นำพาชีวิต ไปสู่ทางที่ถูกต้องและดีงาม ปัญญาเป็นแสงสว่างที่ทำให้เราสามารถเห็นความจริงของชีวิต เห็นทางที่ถูกต้องและทำให้เราพ้นทุกข์ สามเณรไทเกอร์ พระอาจารย์มองเห็นว่าสามเณรไทเกอร์ เป็นคนที่มีความตั้งใจความรู้ความสามารถ พระอาจารย์จึงอยากจะมอบหมายให้สามเณรไทเกอร์ นำธรรมะที่ได้รับได้เรียนได้รู้นำไปเผยแผ่ สู่หมู่บ้านที่เขายังไม่ได้เคยรับฟังธรรมะ และพระอาจารย์เชื่อว่าสามเณรไทเกอร์จะสามารถ นำพาเขาให้รู้จักธรรมะ และศรัทธาในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นไป
กระผมจะทำภารกิจนี้ด้วยความตั้งใจครับพระอาจารย์
เดินมาหาอาจารย์แล้วมื้อนี้ได้ยินข่าวผู้ใดก็ซาว่าอาจารย์นี่ให้โชคให้ลาภแม่นมาก
ก่อนที่หมู่เจ้าสิมาขอเลขขอเบอร์นำข่อยขอโชคขอลาภหมู่เจ้าสามสี่คนนี่ต้องมาเสียเคราะห์นำข่อยซะก่อนหมู่เจ้าตกดวงกาลกินีเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นพอสิได้ก็บ่ได้ หาแนวมาแต่งแก้เสียเคราะห์นำข่อย อันเจ้าอยากมีโชค
อ้าวคือว่าจังซั่นเนาะอาจารย์เอ้ยบัดนี้เฮามีเพิ่นว่าเฮามีพอมีเก็บมีจักบาทมีเฮามีเงินติดตัวมาบ่
โอ้ย
มี
ลองหาเบิ่งกัน
ยกซอกใส่กันตัวเฮาก็คือว่าจังซั่นสิเป็นตัวเพิ่นจะเอ้ายกมาใส่มีเท่าใดก็ได้มาขอโชคขอลาภเด้อบาดนี้
เอาบาดนี้ข่อยสิเสียเคราะห์เสียเข็ญให้หมู่เจ้าเด้อ โอ้ยโชคลาภก็ได้แล้วเนาะบาดนี้เนาะเอานี่ละโชคลาภนี่ก็ได้
โอ้สาธุ
โยมแม่พากันมาแต่ไสน้อ
มาแต่ขอเลขนำอาจารย์
การไปขอเลขซื้อหวยมันเป็นอบายมุขเด้อโยมแม่
มันสิเป็นอบายมุขจั่งใดฉันซื้อมาตลอด
ถ้าโยมแม่ยังบ่เข้าใจเรื่องอบายมุขเรื่องศีลห้า เดี๋ยวลูกเณรสิอธิบายให้ฟัง อบายมุขคือการพนัน สิ่งที่ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดี และควรหลีกเลี่ยง อบายมุขคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตตกต่ำ เช่นการพนันหรือการดื่มสุรา การเที่ยวกลางคืน การคบคนพาล เป็นต้น การพนันเป็นหนึ่งในอบายมุขที่ทำให้